ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะคะ ไอ้พวยถึงบอกว่าเนี่ยเห็นไหมมาแย่รังแตนแย่รังเมียกูแย่เมียกูเมียกูกูยังไม่แย่เลยคนอื่นจะมาแย่ได้ยังไงไอ้พวยมันอาจจะโกรธตรงนี้ก็ได้โอ้โหเมียกูนี่มันแบะท่าขนาดนั้นมันให้ค่าทุกอย่างกูยังไม่แย่มันเลยคนอื่นมาแย่เมียกูได้อย่างไรก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้มีการร้องเพลงมีการอวดสรรพคุณว่าอุ้ยเดี๋ยวจะไปหาเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพื่อนฝูงรู้จักนั่นนู่นนี่จะพาไปชี้ที่สวนหวายเอ๊ะใครนะใครนะสวนหวายใกล้วัดถ้ำภูผาแอกอะไรนะอะไรนะมันลืมไปแล้วว่าตัวมันเองนั่นแหละได้เคยประกาศเอาไว้ว่าจะพาไปชี้เป้าเอาผิดสาวิตรีให้ได้ พอมีคนท้วงว่าเฮ้ยมึงระวังนะ เดี๋ยวจะโดนเอาไปรวมกับคดีใหญ่ว่าประกันตรงประกันตัวอาจจะลำบากนะ ไปวุ่นวายกับเขาทำไม ไอ้พวยก็เลยออกลูกไม่ไม่รู้ว่าเป็นคลิปหรือเป็นอะไรนะพูดทำนองว่าเอ้ยสวนหวายสวนกล้วยก็มีเยอะแยะไปอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตอนนั้นพูดเนี่ยหืมกลึบมากเลยว่าเดี๋ยวกูจัดการมึงเองอีสาวิตรีมึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงอย่ามาแย่ลังแตนนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่กูเองกูยังไม่แย่เลยเมียกูแท้ๆกูก็ไม่กล้าแย่ <laughs> ไอ้พวยลืมตรงนี้ไปแล้วค่ะว่าตัวเองนั่นแหละเป็นตัวเปิดไฟเขียวให้คนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นนัททีเป็นช่างตั้มเป็นพอลลี่เป็นบุมน้อยเป็นอะไรอีกหลายๆคนที่พากัน คิดว่าถ้าเกิดไปเล่นงานสาวิตรีได้จังหนักแล้วก็จะเป็นการถูกใจไอ้พวย มึงเป็นคนพูดชี้นำเปิดไฟเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ที่ทุกคนจะคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการที่จะเอาใจมึงนั่นแหละ จำประโยคที่มึงพูดอะไรพวกนี้ได้ไหมโอ้โหท่าทางทั้งหมดสารพัดสารพัดลืมไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้มาอุ้ยอย่าไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่าไปอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยรู้หมดใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง วันนั้น อันนี้เรื่องเกิดยี่สิบเจ็ดกันยานะคะ วันนั้นเนี่ยไอ้พวยไปแถวนั้นด้วย ดังนั้นไอ้พวยก็ได้เห็น ป่าแหว่งตรงนั้นด้วย แล้วไอ้พวยก็รู้ว่าป่าแหว่งเป็นของใคร คนทั้งหมู่บ้านรู้กันหมด ว่าใครขึ้นไปสวมสิทธิ์ปลูกยางไว้ให้น้อง อ้างอย่างนี้ทุกคนรู้ว่าใคร ไปเอาที่ใครไปอะไรยังไงใครไอ้พวยพูดเองมันรู้หมดเพราะฉะนั้นไอ้ป่าแหว่งตรงนั้นน่ะ ไอ้พวยมีส่วนแจ้งเจ้าหน้าที่หรือเปล่า เพราะไอ้พวยกับยายแหลมไม่น่าจะถูกกันนะ น่าจะรู้อยู่ว่าอ้าวแหลมมึงโดนกูแล้วถ้าอย่างนั้นมึงแบ่งป่าตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้คิดดูดีๆค่ะคิดดูดีๆ